ดูการในการแข่งขันด้านของเศรษฐกิจกันนะฮะ ถ้าเกิดช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยใครชื่นชมรับชมซีรีส์ของเกาหลี จะเคยดูซีรีส์อันหนึ่งที่ชื่อว่า Start-up เป็นส่งเสริมกิจการของคนรุ่นใหม่ด้าน
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยของไทยเราเนี่ยรัฐบาลนะครับเขาก็ส่งเสริมเช่นเดียวกันครับ เดินหน้าสนับสนุน Deep Tech Startup นะครับ เร่งติดอาวุธให้กับผู้ประกอบการเพิ่มศักยภาพประเทศและก็เสริมขีดความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลเร่งเดินหน้าให้การสนับสนุนธุรกิจที่ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเชิงลึก Deep Tech Startup ครับอย่างต่อเนื่อง โดยหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันในการสนับสนุนการเติบโตของ Deep Tech Startup เพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจใหม่และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มุ่งเน้นยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยใช้องค์ความรู้และนวัตกรรมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเขามีหน่วยงานนะครับและก็จัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ก็คือบพข ก็มีการให้ทุนที่มหาวิทยาลัยและองค์กรรวม สิบ แห่ง สิบเอ็ด แพลตฟอร์ม ซึ่งสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช ครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ได้จัดกิจกรรมนำเสนอผลงานภายใต้โครงการแพลตฟอร์มเร่งรัดการเติบโตธุรกิจที่ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเชิงลึกนะครับ มีการเปิดรับสมัครประเมินความพร้อมของงานวิจัยไม่น้อยกว่า สี่ ระดับ และก็มีศักยภาพทางด้านการตลาด สาม กลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ก็ได้แก่ Food Technology Healthy Care Technology Internet of Things นะครับ
โดยในปีนี้ค่ะมีผู้ผ่านการเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบสอง ทีมค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการสามารถใช้ระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรมของ สวทช ซึ่งเป็น Ecosystem ที่เหมาะสมและมีศักยภาพในการเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ โครงการแพลตฟอร์มเร่งรัดการเติบโตธุรกิจที่ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเชิงลึกนี้นะคะ ถือเป็นการติดอาวุธให้กับผู้ประกอบการนักวิจัยในมหาวิทยาลัยและใน สวทช ค่ะ ให้มีความสามารถในทางธุรกิจและการตลาดมากยิ่งขึ้น เห็นช่องทางการนำผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ไปสู่เชิงพาณิชย์ได้รวดเร็วค่ะ ซึ่งจะเป็นการสร้างขีดความสามารถให้ประเทศไทย และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้เร็วและแข็งแกร่งในระดับนานาชาตินั่นเองค่ะ